จากการทดลองหาความยาวคลื่นแสงสีหนึ่งนะครับ โดยวางฉาก รับริ้วการแทรกสอดไว้ห่างจากแผ่นสลิตคู่เป็นระยะ 120 เซนติเมตรนะครับ และระยะห่างระหว่างสลิตทั้งสองเป็น 0.03 มิลลิเมตร พบว่าแถบสว่าง มืดเกิดขึ้นบนฉากหลายแถบนะครับ ถ้าวัดจากแถบสว่างที่ 1 ไปยังแถบสว่างที่ 5 พบว่ามีระยะห่าง 9 เซนติเมตร แสงสีนี้มีความยาวขึ้นเท่าไหร่ในหน่วยนาโนเมตร เขียนซะยาวนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเผื่อว่านักเรียนทำความเข้าใจนะครับตั้งแต่ข้อต้นๆนะครับใน playlist นี้ใน channel ครูโชตินะครับ จะเห็นได้ว่าข้อนี้ง่ายมากนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องเขียนยาวกันนิดหนึ่งนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่า เขาสนใจตัวนี้นะครับ antinode นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาสมการ antinode ขึ้นมานะครับ โอเค สมการ antinode ก็คือ เขียนว่า d sin theta นะครับ เท่ากับ n lambda นะครับ เมื่อ n เท่ากับ 0 1 2 3 ไล่ไปนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเค เราก็พิจารณา a 1เทียบกับ a 5นะครับ สว่างที่ 1 นะครับ เทียบกับสว่างที่ 5 นะครับ ว่าจะห่างจาก ไอ้สว่างที่ 0 นี่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามากำหนดนะฮะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีปากกานิดนึงนะครับ เอาเป็นสีอื่นนะครับ โอเค เอาเป็นสีนี้แล้วกัน ให้ตรงนี้นะครับเป็น y 1นะ แล้วก็ ปุ๊บนะครับ จาก a 0ไปถึง a 5นะครับ ให้เป็น y 2แล้วกันนะครับ โอเคนะ หวังว่าจะเข้าใจนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เนาะ โอเคจะกลับมาใช้ปากกาสีเดิมนะครับ คราวนี้นะครับมาดู a 1นะครับ เปรียบเทียบกับ a 5นะฮะ เห็นนะ โอเค a 1ครับ ก็ใช้สมการว่า d sin theta นะครับ เท่ากับ n lambda นะครับ d นะครับ sin theta ก็คือเป็น y 1นะครับ หารด้วย ค่า d ใหญ่นะครับ จะเท่ากับ n ตัวนี้เป็น 1 ไปเลยนะครับ เพราะว่า a 1นะ แล้วก็ตัวนี้เป็น lambda นะครับเขียนเป็น lambda แค่นี้ก็พอนะครับ ต่อมาครับ d sin theta เท่ากับ n lambda นี่ก็เป็นแถบสว่างเหมือนกันนะครับ ก็มาแทนค่านะครับ d นะครับ sin theta ก็คือเป็น y 2นะครับ ส่วนด้วย d ใหญ่นะครับ เท่ากับ n เห็นไหมครับ5นะครับ5นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น5 lambda โอเค สิ่งที่โจทย์เขาบอกมานะครับเดลต้า y เท่ากับ9เซนติเมตรมันหมายความว่าไงครับ เดลต้า y นะครับเดลต้า y ก็คือ y นะฮะ2ตั้งนะครับลบด้วย y 1นั่นเองนะครับ ใส่ค่าสมบูรณ์เข้าไปนะครับเพื่อความชัวร์เนาะ เพราะนั้น ก็มาทำสมการนะครับ ก็เป็น y 2นะครับ จะเท่ากับ d ใหญ่คูณ5 lambda นะครับ หารด้วย d เล็กใช่ไหมฮะ ตัวนี้ก็เป็น y 1นะครับ จะเท่ากับ d ใหญ่คูณกับ lambda นะครับ หารด้วย d เล็กนะครับ ให้ตัวเป็นสมการที่1แต่ที่เป็นสมการที่2นะครับ โอเคไหม แล้วคราวนี้ทำไงต่อครับ มันลบกันใช่ไหมครับก็เอาสมการที่2ตั้งครับลบด้วยสมการที่1นะ ก็จะได้ว่า y 2ลบด้วย y 1นะครับ จะเท่ากับ d 5 lambda นะครับ ส่วน d เล็กนะครับ ลบด้วย d lambda ส่วนด้วย d นะครับเห็นไหมครับถ้าเราไม่แทนค่าตั้งแต่แรกเรามันจะง่ายนะครับ นักฟิสิกส์จะชอบเรื่องของตัวแปรมากๆกว่าตัวเลขนะครับเพราะถ้าชอบตัวเลขมากๆเขาก็คงไปเรียนคณิตศาสตร์แล้วนะครับ มันจะช่วยเราได้นะครับy 2ลบ y 1ก็คือ9เซนติเมตรใช่ไหมครับก็คือเดลต้า y นี่แหละครับ9คูณ10กำลังลบ2นะครับ จะเท่ากับนี่ครับ d lambda นะครับหารด้วย d เล็กนะครับ แล้ว5ลบ1นะครับโอเคไหมฮะ ก็กลายเป็น4เนาะ เดี๋ยวที่ทดไม่พอแล้วนะครับเดี๋ยว ก็5ลบ1ก็ได้4นะครับ ก็คือ4นะครับ คราวนี้แลมด้าจะมีค่าเท่าไหร่นะครับ แบ่งกรอบนะครับ แลมด้าจะมีค่าเท่ากับ นะครับ เอา d เล็กนะครับคูณกับ9คูณ10กำลัง ลบ2นะครับ หารด้วย4 d ใหญ่นะครับ ถามว่า d เล็กรู้หรือยังครับ ก็นี่เองครับ d เล็กนะครับ 0.03 มิลลิเมตรนี่เองครับ แล้ว d ใหญ่ล่ะครับก็คือนี่ครับ ดูจากรูปก็ได้ครับเห็นไหมฮะ กูเขียนไว้ให้ซะดีเลยนะครับก็แทนค่า แล้วก็คิดเลขนะครับตัวนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอดูโคยกันนิดนึงนะครับครูก็ไม่ได้คิดเลขในใจได้ขนาดนั้นนะครับก็จะได้ว่า 562.5 นาโนเมตรนะครับโอเค ครูชอบถามว่าสีอะไร562 นาโนเมตรนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูใน แผนภาพนะครับ เรามาดูกันว่า สีที่ว่านี้นะครับ มันควรจะเป็นสีอะไรดีนะ เวลาที่เราทำนะครับ เน้นนะครับ เราอย่าทำ เพื่อได้คะแนนอย่างเดียวนะครับ คนที่ทำเพื่อได้คะแนนไม่ค่อยเก่งอะไรนะครับ เพราะว่ารู้จักแต่เอาตัวรอดนะครับ แต่คนที่เก่งก็คือ สร้างสังคมให้มันรอดด้วยนะครับ คือความยิ่งใหญ่ของความเก่งกาจนะครับ มันถึงจะเรียกว่าเป็นนักปราชญ์นะครับ หรือว่าบัณฑิตนะครับ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องให้รู้ลึกรู้จริงมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ โอเค วันนี้ ไฟลุกท่วมวาบๆเลยนะครับ เพราะว่าร้อนร้อนมากนะครับ จะเข้าเมษายนแล้วนะครับ แต่ว่ามีนานี้ร้อนจัดจริงๆนะครับ ดูนะครับ 562แล้วก็น่าจะเป็นราศีเนี่ยครับ โอเค มันอะไรครับ เขียวนะ น่าจะเป็นเขียวนะครับ กำกำกึ่งกึ่งจะมาเหลืองนะครับ โอเคนะฮะครูก็ต้องมาดูมีชื่อเขียนนะครับ ถึงจะบอกได้นะครับว่าประมาณสีอะไรนะครับ เพราะว่าให้ดูด้วยตาเปล่านะครับครูบอกไม่ได้จริงๆ เพราะว่าตาบอดสีนะครับ ต้องมีตัวเลขช่วยค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถ้าพูดว่าเกิดบอกสีอะไรผิด หรือว่าบอกพูดอะไรที่เป็นข้อผิดพลาดในทางวิชาการนะครับ อยากให้เรียนเม้นมาถามบ้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เหงาเหลือเกินนักเรียนปิด เทอม ก็เหมือนปิดหนังสือไปซะเลย ไม่ค่อยมีใครถามเลยนะครับ ก็หวังว่านักเรียนนะครับ จะไม่ใช่เรียนเอาเพื่อสอบนะ ถ้าเรียนอะไรเพื่อสอบนะครับ ประเทศชาติของเราก็คงจะนะครับ ก้าวหน้าต่อไปไม่ได้นะครับ อันนี้ครูก็เหมือนกันนะ ครูก็ไม่ได้สอนเพื่อว่าอยากได้แต่เงินเดือนนะครับ ทำคลิปวิดีโอลง YouTube เนี่ยก็อยากให้เด็กนักเรียนไทยนะครับเรียนเก่งกันนะครับ จากตรงนี้ไปครูก็จะทำต่อไปในเรื่องของฟิสิกส์ ระดับมหาลัยนะครับ มัธยมจบนะครับ จากตัวนี้ก็คือเอ็นทรานซ์ปีเก่าๆ ต่อมา GAT PAT ปีใหม่ๆ ต่อมาก็เป็นระดับมหาลัย พอระดับมหาลัยก็คงจะเอาช่วงปริญญาตรีนะครับ หลังจากนั้นครูก็จะไปทำคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์เคมี ชีวะทุกอย่าง รวมทั้งการเกษตรด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นความสุขในการที่จะได้เผยแพร่ความรู้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็พูดค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ขอบคุณที่ตามครับ